เราอาจจะยังไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้อีกไม่นานนะคะ เราก็จะได้เจอกันแล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ระหว่างคณาจารย์นักศึกษานะคะ รวมถึงนะคะบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการ และพี่ๆนะคะที่เป็นรุ่นพี่ของนักศึกษาในแต่ละสาขาวิชานะคะ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของกิจกรรมการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ของคณะวิทยาการจัดการนะคะ เราทำขึ้นมาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาในการที่จะเตรียมตัวเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ เราเตรียมอะไรให้น้องๆได้บ้างนะคะ สิ่งแรกที่เราเตรียมนะคะคือในเรื่องของการให้นะคะความรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี การให้ความรู้เกี่ยวกับคณะวิทยาการจัดการ หลักสูตร การจัดการเรียนการสอนนะคะ การบริการของคณะและมหาวิทยาลัยนะคะ รวมถึงกิจกรรมที่หลักสูตรหรือสาขาวิชาต่างๆเนี่ยจะจัดให้กับนักศึกษานะคะ รวมถึงในส่วนของกิจกรรมนักศึกษานะคะที่ นักศึกษาใหม่ทุกคนเนี่ยนะคะจำเป็นจะต้องรู้เพื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ จากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ อย่างที่เรารู้จักกันในชื่อของโควิด -19 ซึ่งตอนนี้มีการแพร่ระบาดนะคะที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น การจัดการเรียนการสอนเราอาจจะยังไม่ได้มาเจอกันในลักษณะของ face to face นะคะ แต่ว่าเราก็จะเจอกันได้นะคะ ตามช่องทางต่างๆที่นะคะในแต่ละรายวิชาเนี่ยกำหนดในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในส่วนของวิธีการจัดการเรียนการสอนนะคะ เดี๋ยวในส่วนของรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะ ท่านอาจารย์วิยดาพลชัย จะมาทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำนะคะกับนักศึกษา ส่วนในส่วนของกิจการนักศึกษานะคะ ก็จะมีในส่วนของรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาค่ะ ท่านอาจารย์สุภลักษณ์ฉินตการนะคะ ก็จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษาที่สำคัญและก็จำเป็นสำหรับนักศึกษาใหม่นะคะ ที่จะต้องเข้าร่วมนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมบังคับที่จะมีผลต่อการจบการศึกษาของนักศึกษานะคะ และในส่วนที่พลาดไม่ได้นะคะ คือกิจกรรมที่มันเป็นการเรื่องของการประกันคุณภาพนะคะ เดี๋ยวจะมีท่านรองคณบดีนะคะ ฝ่ายประกันคุณภาพและบริการวิชาการ ท่านอาจารย์ธนพร เพชรลินค่ะ จะมาทำหน้าที่ให้คำแนะนำกับนักศึกษานะคะ นอกจากนี้ในส่วนของสาขาวิชาต่างๆนะคะ ก็จะมีท่านประธานหลักสูตร และก็อาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะ ได้มาพบปะกับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการแนะนำเบื้องต้น ว่าในแต่ละหลักสูตรเนี่ยนะคะ เราจะเรียนกันอย่างไร เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง และนอกจากนี้อาจจะมีในเรื่องของคำแนะนำต่างๆนะคะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมนะคะ ถ้าสังคมขนาดเล็กก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันกับอาจารย์ในหลักสูตรและ พี่ๆเพื่อนๆในหลักสูตรหรือสาขาวิชาเดียวกันนะคะค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะคะที่ในแต่ละหลักสูตรและสาขาวิชาจัดให้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นการเสริมทักษะทั้งวิชาการและวิชาชีพค่ะที่เขาจะจัดให้กับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะซึ่ง ในโอกาสนี้เนี่ยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหลังจากที่เราได้รู้จักอาจารย์ในคณะและอาจารย์ในหลักสูตรต่างๆแล้วนะคะเดี๋ยวนี้จะให้ทักทายกับอาจารย์นะคะที่เป็นตัวแทนของหลักสูตรนะคะเชิญอาจารย์นะคะประธานหลักสูตรนะคะนิเทศศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขาวิชาสื่อใหม่และมัลติมีเดียค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับนักศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาสื่อใหม่และมัลติมีเดียนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็หวังว่าเราคงจะได้พบกัน แล้วก็ได้พบกับการเรียนการสอนที่ทันสมัย แล้วก็กิจกรรมหลากหลายนะคะ พวกเรามีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย 30 กว่าเครื่องต้อนรับนักศึกษานะคะ รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ มากมายนะคะ แล้วพบกันนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนการสอนในหลักสูตรค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรติการังสุขกุลนะคะ ซึ่งอาจารย์เป็นประธานหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสื่อใหม่และมัลติมีเดียได้กล่าวต้อนรับนักศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาขาถัดไปนะคะเป็นสาขาอะไรดีเอ่ยนะคะ ซึ่งมีนักศึกษาจำนวนมากเลยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนของหลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะ ท่านอาจารย์สร้อยเพชรลิศนินะคะ กล่าวต้อนรับและทักทายนักศึกษาใหม่คณะวิทยาการจัดการค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะ อาจารย์สร้อยเพชรลิศนีนะคะ ก็เป็นตัวแทนของ หลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีนะคะกับนักศึกษาทุกท่านนะคะที่ ได้เข้ามาเรียนนะคะในหลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะค่ะ เพราะว่าหลักสูตรของเรานะคะเรียนจบแล้วนะคะ รับรองนักศึกษาได้มีงานทำทุกคนแน่นอน เรียนไม่ยากเรียนง่ายสบายมากเลยนะคะค่ะ ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านอาจารย์สร้อยเพชรลิศนินะคะลำดับถัดไปเป็นสาขาวิชาอะไรดีเอ่ยนะคะ ก็อีกหนึ่งสาขาวิชาที่แรงพอกันเลยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มัทนียาพิทักษ์ชูโชคนะคะ กล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่นะคะ ตัวแทนสาขาวิชาการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการค่ะ ทั้งสองหมู่เรียนเลยนะคะ ถึงแม้วันนี้เนี่ยเราจะเจอกันผ่านทางช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ แต่คาดว่านะคะและมีความเชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะมาได้พบกันทุกคนนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อย่างน้อยๆใน 4 ปีนี้เราได้เจอกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ด้วยใจจริงเลยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้พบหน้าพบตากันก็พบกันช่องทางไลน์นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
ขอบคุณค่ะนะคะก็เป็นไงคะรู้จักกันไป 3-4 สาขาวิชาแล้วนะคะลำดับถัดไปนะคะบอกว่าขาดไม่ได้เลยถ้าใครอยากท่องเที่ยวนะคะเป็นมัคคุเทศก์นะคะเที่ยวไปในพื้นที่ต่างๆนะคะทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศนะคะ นะคะหันมามองเอ๊ะใครรู้มั้งคะว่าเป็นสาขาวิชาอะไรนะคะอยู่ด้านหลังเราเลยวันนี้เราเห็นได้ว่า คณาจารย์นะคะคณะวิทยาการจัดการของเราตื่นเต้นไม่แพ้นักศึกษาใหม่เลยนะคะในรูปแบบของการปฐมนิเทศนะคะออนไลน์ on air ผ่าน Facebook Live ในวันนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สอนเพชรยิ่งมีนะคะผู้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเชี่ยวชาญในเรื่องของการผสมเครื่องดื่มเลยนะคะกล่าวทักทายนักศึกษาขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์สอนเพชรยิ่งมีนะครับสาขาวิชา การจัดการอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยวนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มาเป็นครอบครัวคณะวิทยาการจัดการด้วยกันนะครับ ครับผม
ค่ะอาจารย์น่าจะตื่นเต้นกว่านักศึกษานะคะสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะอาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับ นักศึกษานะคะสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยวและนักศึกษาใหม่คณะวิทยาการจัดการทุกท่านเลยนะคะในลำดับถัดไปนะคะประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจนะคะสาวสวยของเรานะคะสาขาวิชาการตลาดขอเรียนเชิญอาจารย์สุภรักษ์ชินตการนะคะท่านเป็นรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการนะคะฝ่ายกิจการนักศึกษาขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนนะคะ อาจารย์สุภลักษณ์ฉินตการค่ะ อาจารย์เป็นประธานหลักสูตรสาขาวิชาการตลาดนะคะ ยินดีต้อนรับลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะคะ เข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจของสาขาวิชาการตลาดนะคะ
อ้าวสั้นๆ อ๋อ ขอบคุณค่ะ นักศึกษาจะสังเกตได้ว่าอาจารย์เราตื่นเต้นไม่แพ้นักศึกษาใหม่เลยนะคะเขินอายนะคะเพราะว่าอยู่ต่อหน้ากล้องแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ on air นะคะไปทั่วเลยนะคะลำดับถัดไปประธานหลักสูตรของเราเนี่ยสังเกตได้ว่าจะเป็นสาวสวยเกือบทั้งนั้นเลยนะคะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนะคะประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการการค้าสมัยใหม่ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จิราพรบัวพวงนะคะซึ่งท่านก็ดำรงถึง2ตำแหน่งนะคะปัจจุบันเป็นรองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศเรียนเชิญค่ะ
สวัสดี สวัสดีนะคะ นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ ทุกคนนะคะแล้ว ยินดีต้อนรับนักศึกษาสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่เนาะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของธุรกิจควบคู่กับการทำงานในสถานประกอบการจริงนะคะ เรียนรู้อะไรบ้างมาเรียนรู้พร้อมกันณคณะวิทยาการจัดการค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะก็ ในหลักสูตรนะคะระดับปริญญาตรีเนี่ยของคณะวิทยาการจัดการนะคะก็ประกอบไปด้วย4หลักสูตรนะคะซึ่งได้ทักทายไปแล้วก็จะมีหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะประกอบด้วย4สาขาวิชานะคะก็จะมีสาขาการจัดการสาขาการตลาดนะคะสาขายังขาดอีกหนึ่งน้องใหม่นะคะเราได้มีการปรับปรุงหลักสูตรนะคะในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะจากคอมพิวเตอร์ธุรกิจเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจเราฟังเสียงผู้หญิงมาเยอะแล้วเรามาฟังเสียงผู้ชายกันบ้างนะคะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นิรุตจันเจริญค่ะ นะคะก็ดำรงตำแหน่งอะไรคะวันนี้ มันประกวดนางงามนะคะ
ครับก็
ลืมตัวอีกแล้วค่ะ
สวัสดีนะครับนักศึกษาทุกคนนะครับก็ขอ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ครอบครัวเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจนะครับเดิมนะครับเรามีชื่อหลักสูตรสาขาวิชาว่าคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ คิดว่านักศึกษาที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนสาขาวิชานี้ คิดว่าเราจะได้เจอกันในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเพราะว่าโควิดพัดเราไปไกลแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยโควิดก็จะไปแล้วเราจะได้มาเจอกันแล้วนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์นิรุตจรเจริญนะคะอันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความนะคะ7สาขาวิชานะคะในคณะวิทยาการจัดการนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีคณะวิทยาการจัดการของเรายังเปิดนะคะการจัดการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษานะคะระดับปริญญาโทนะคะซึ่งตอนนี้คณาจารย์ซึ่งสังกัดหลักสูตรปริญญาโทได้อยู่กับเราแล้วนะคะก็จะเข้ามากล่าวทักทายนะคะยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ของเรานะคะขอเรียนเชิญท่านดร.ทิติพรพระโพค่ะ
ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะทุกท่านแล้วก็นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะคะระดับปริญญาโทนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนะคะแล้วก็ เอาไว้ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยสนุกสนานนะคะกับการเรียนนะคะในช่วงแรกอาจจะเป็นการเรียนการสอนแบบ New Normal นะคะแต่ว่า
จอมองจอ
อีกหน่อยเราจะได้เจอกันนะคะในห้องเรียนขอบคุณค่ะ
อาจารย์ที่อยู่ในห้องส่งดูดีไหมคะ ห้องส่งนี้ นักศึกษาจะสัมผัสได้ว่าอาจารย์ตื่นเต้นมากนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคณาจารย์ทุกท่านที่มาร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่ช่วงนี้เราจะให้ท่านคณาจารย์สวยๆหล่อๆนะคะคณะวิทยาการจัดการที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะข้างหลังนักศึกษาจะเห็นได้ว่าเป็นภาพนะคะอาคารเรียนซึ่งมีความทันสมัยพร้อมกับห้องปฏิบัติการที่หลากหลายนะคะทั้งหลักสูตรนิเทศศาสตร์นะคะสาขาบัญชีสาขาการจัดการการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ค่ะเดี๋ยวสิแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ ลืมเลยนะคะตื่นเต้นเหมือนกันนะคะสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจซึ่งมีห้องปฏิบัติการรองรับเพื่อให้อาจารย์ได้พักผ่อนนะคะแล้วก็ต้อนรับนักศึกษาร่วมกับไลฟ์สดตอนนี้นะคะขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะคะทางด้านข้างได้เลยที่มาร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่กับเราลำดับถัดไปเมื่อเรารู้จักคณะแล้วรู้จักบุคลากรในคณะวิทยาการจัดการแล้วอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของอะไรคะกิจกรรมนักศึกษานั่นเองนะคะเพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้รู้จักกับ กิจการนักศึกษามากขึ้นว่าต้องทำอย่างไรเรามารับชมคลิปแนะนำนะคะ กิจกรรมนักศึกษาด้วยกันค่ะ